เออ นั่นแหละกูจำมือไว้ ฉันเต็มท้องในการจะสแก หน้าจะกับแดงมาด้วยคุณ โอเค ได้เวลาสนุกแล้วสิได้เวลาสนุกแล้วสิหายแล้วนะเอออืมอู้ตัวยังไงเฮ้ยมันตัวอย่างนั้นวะนะ เอาละ หัวใจเต้นตึกๆเลย ติดอะไรกันเนี่ย มันไม่เห็นอะไรติดเลยมันติดอะไรเนี่ยเฮ้ย ตายอย่างนาน ตายอย่างนานติดเตียงเตียงชูฟ้า อะไรเนี่ยประตูนี้คุณไม่สามารถปิดได้ มีป้ายเสียงภาษาอังกฤษไม่ใช่หรือแต่ก็ช่างมันเถอะนะก็ถือว่าดี มันไม่มีเอ้ยโยเพื่อน ฉันอยากไปเล่นกับน้องนายด้วย ฉันจำได้นะเบคอน นายนายล่ะทิ้งฉันไปคนเดียวฉันเหงา เพื่อนคงชนะสนานไป วันนี้มีเพื่อนเราก็ล่าเริงปกติมีเพื่อนไม่ล่าเริงโอเคไป จะไปพูดปกป้องนายเพราะฉันมีเพื่อนแล้วไป ถึงประตูมันจะนู่นหน่อยเถอะนะแต่ว่าเรามีเพื่อนอะไรก็ถือว่าอุ่นใจดี มีเพื่อนปุ๊บมีก่อนเลยวิ่งก่อนเลย มาเร็วจะรอข้างในอยู่ตรงนี้นี่แหละเก็บเงิน อย่าวางวิ่งมั่ววิ่งจนจำเลขไม่ได้เออถ้าวิ่งแบบจำเลขไม่ได้เลขมันหายนะ ก็สวยกันทั้งตีอะคนถ้าปกติที่เข้าผิดประตูอะ ไม่มีเหรียญ ต้องรอเพื่อนมาคนนะเดี๋ยวเพื่อนเราโดนไอ้นู่นล่าตาย ถูกใจเพื่อนเราเพื่อนไปอย่างนั้นนะเพื่อนเรา เรียบร้อยเพื่อนเราออกเกมไปแล้วไปเบคอน เฮ้ยน้ำพิเทียนเพื่อน น้ำพิเทียน โอ้ประตูนั้นไม่น่าเข้าไปเลยเพื่อน ฉันบอกเลย ไปอืม พูดแบบเสียงแหบๆกับจริงก็ไม่ได้แหบหรอกนะ เอาละเพื่อนเก็บไปเลย ก็เข้าประตูทำไม เมื่อกี้ตกใจแล้วเพื่อนให้เข้าประตูนี่ยัง ฉันบอกว่าจะไม่รอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อืม อืมสามสิบเอสอย่าเลยเพื่อนเรียบร้อย นายไม่น่าเลยนะเพื่อนใช่ไปข้างล่างเพื่อนกับช็อกเลยอ่ะ มันมีประตูหลอกเลยเนี่ยช่วยลูกอุปกรณ์เลย เออประตูก็ปิดอย่างนั้นน่ะนะโอ้ย เป็นฉากอีก เอาล่ะ ป้อนหมดเสร็จแล้วป้อนหมดแล้วก็รีบไปเพื่อน เดี๋ยวยังโมรีเสร็จ ใช่ เข้าประตูเพื่อความรวดเร็ว โย่ โย่ปนปนทั้งหมดปนทั้งหมดแล้วเราก็จะเอาของไปหมด ปนหมดส่งทั้งหมดแล้วก็ส่งกางเกงในไปด้วย <laughs> นี่ อย่าจับจับจ้าจ้าเปิดมือโปรจุกูขับจีก็เปิดไม่เป็นนะ เปิดน้ำม่วงแล้วนะมันก็ใหญ่เองแหละ ไม่มีไรไม่มีไรไม่มีไรเลยไม่มีไรเลย อืมดูซิไม่มีจำได้ว่านะผมเป็นทหาร อืม ไม่มีอ่ะ เอาเปิดแล้วเหรอรอด้วยน่าจะไม่รอฉันเลยหรือ ถ้าฉันตายตรงนี้เธอคงไม่รอดอ่า ไป มันไม่มีไม่มีแรงด้วยเหรอ โอ้ ไปไปไปฉันมีไฟฉันมีไฟ เมื่อเรามีไฟไฟไฟมันสุขเจ็บจ้า หาของ เพื่อนมีอะไรเปล่า อืมเก็บของไป เดี๋ยวคนดูนะคุณเจมาถ่ายแสดงมายากล คุณเจให้เห็นไหม โอ้ โอ้ยดีนะเนี่ยตกใจเลยเมื่อกี้เสียงอะไรแตกก็ไม่รู้ แต่ คือชะงักอะคน เกมนี้ต้องระแวงหน่อยเนาะเสียงนะว่ามีคือว่าเสียงมัน ถ้ามีเสียงนะ โอ้ มืดอีกแล้วไปเพื่อน เอา ฮัลโหล ไปเพื่อน ไปคนนี้คนไปไหนเพื่อน สวยครับสวยเออ จะออกมาทำไมอ่ะเมื่อกี้ผมคิดว่ามันไม่มาไม่มีจริงอ่ะ เจ๊ฟันสวยเนี่ยฟันอะไรคะฟันอะไร ใช้โคเกต <laughs> เอาล่ะเมื่อขอจบคลิปนะก็ขอบคุณที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแล้วก็ขอขอ